มาแบบตั้งสง่างามมาเลย
ดึงออกมาเหมือนยานทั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 น โอ้โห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 
คุณผู้ชมมาถึงแล้ว นี่คือ HP LaserJet Pro MFP M227 FDN <laughs> ขึ้นชื่อว่า MFP ก็ Multi Function Printer Printer สีขาวดำใหม่ล่าสุดจาก HP นะครับแม่เราสั่งเข้าออฟฟิศเลยเพราะว่าราคาน่าคบหาเป็นอย่างมาก ถือว่าคุ้มค่าในราคาเบาๆ ไหน ๆ มันเป็นของใหม่ยังไม่ได้แกะกล่อง ฉะนั้นวันนี้เราแกะกล่องดูกันเลย เรามากรีดกล่องกันเลยดีกว่าบอกก่อนนะครับว่าเวลาเรากรีดกล่องด้านบนแบบนี้นะครับ จะให้เครื่องออกมาอย่างถูกต้องตามหลักการบรรจุของโรงงานเนี่ย คุณต้องเอาตัวอักษรเข้าหาตัวนี่ กล่าวคือถ้าคุณอ่านออกในด้านของตัวเอง พลิกมันลงครับพอพลิกมันลงฟับนี่มันจะง่ายนะครับ แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้นี่ฮะคุณผู้ชมมีข้อมูล support นะครับจาก HP นะครับเพื่อจะติดต่อศูนย์บริการ แล้วก็มีคู่มือการติดตั้ง แล้วก็มีคู่มือการใช้งานจะเป็นลักษณะแบบนี้พับมานะครับ ส่วนอันนี้คือใบรับประกันนี่ใบรับประกันนะครับ มีสายเคเบิลนะครับเป็น USB นะครับเข้ากับพอร์ตของตัวปรินเตอร์ มีสายโทรศัพท์อันนี้แน่นอนว่าเป็นแฟกซ์ได้ด้วย ฉะนั้นต่อได้ มีสาย AC ก็มานี่นะครับ AC นะให้ปลั๊กมาเป็นปลั๊กแบบอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็ปลั๊กไทยนะครับนี่ให้มาให้เลือกเลย หลายหัวแล้วก็ปลั๊กแบบ safety 3 ขามีต่อลงดินด้วยโอ้ให้มา 3 ปลั๊กเลยเลือกได้นะครับ ในขณะที่สุดท้ายฮะ CD-ROM ก็มี โอ้โห อันนี้ต้องยอมรับว่า driver ชนิด CD-ROM เนี่ยปัจจุบันบน Windows 10 เนี่ยเราไม่ต้องพึ่งพาแล้ว เพราะว่า HP สร้างปรินเตอร์ตัวนี้เพื่อองค์กร บางองค์กรยังคงใช้ Windows 7 เผลอๆ Windows XP อยู่เลย มีเหมือนกันนะ ฉะนั้นเอา CD-ROM ไปก็อุ่นใจดีนะครับอ่ะเราเอาเครื่องออกมาเลยดีกว่านะครับ วิธีการดึงตัวเครื่องออกมาก็ง่ายๆ พอเราเปิดแนวนอนแบบนี้นะครับ เราก็ออกมาอย่างนี้ฮะ ทันทันทันมันจะมาแบบตั้งสง่างามมาเลย
ดึงออกมาเหมือนยานทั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 น โอ้โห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 
คุณผู้ชม ดูดีมากดูดีมาก ออกแบบเครื่องมาดีครับนี่ฮะแกะกันใหม่ๆนะครับนี่มีโฟม 2 จุดเพื่อที่จะกันกระแทกนะครับก็ HP พยายามแล้วล่ะพยายามที่จะใช้วัสดุสิ้นเปลืองให้น้อยลงนะแต่ก็ยังไม่ถึงกับน้อยที่สุดอยู่นะนี่เปิดสิ นี่ฝั่งนี้เอาคัตเตอร์ นี่ครับ อันนี้สติ๊กเกอร์ Security นะครับ ผมแนะนำนะครับทุกคนที่ใช้อุปกรณ์ IT นะครับอะไรที่ Recycle ได้ช่วยแยกไว้ด้วยนะครับแยกทิ้งนะครับไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวเขาจะไปเทรวมกันอันนั้นมันเป็นมุกในอดีตปัจจุบันนี้ ระบบจัดการขยะบ้านเราเขาแยกแล้วเพราะว่าโรงงาน Recycle มีอยู่มากมายฉะนั้นตรงนี้นะครับก่อนทิ้งแยกกันไว้โฟมอยู่ส่วนโฟมนะครับนะก็เป็นขยะแห้งไป แล้วก็ส่วนของพลาสติกนี่ก็เอาไปรีไซเคิลเพราะว่าตัวนี้จริงๆเขาก็รีไซเคิลมานะ มีสัญลักษณ์กำกับอยู่นะครับ PELD แล้วก็ LDPE โอ้ นี่ฮะ ออกมา สวยงามครับ นี่คือตัวเครื่องเลยทีเดียว อ่ะ เรียบร้อย ครบถ้วนกระบวนความ นี่แหละครับ มาถึงแล้วเรียบร้อยครับ นี่คือ HP LaserJet Pro MFP M227 FDN วู้ผมเนี่ยเกริ่นกันไว้นะครับว่าใช้เลเซอร์ปรินเตอร์และคุ้มค่ามากนะคุณผู้ชมอาจจะถามผมเอ๊ะคุณหนุ่ยถ้าจะประหยัดเนี่ยเอาระบบน้ำหมึกหรือ ink tank มันไม่ประหยัดกว่าเหรอ คือถ้าจะประหยัดสุดๆ แน่นอนต้องเป็น ink tank นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาความเร็ว ความคมนะแล้วก็ความใช้คำว่าคล่องตัว คุณก็สามารถจะใช้ปรินเตอร์ชนิดนี้ได้นะเป็นเลเซอร์ปรินเตอร์ขาวดำนะครับ ซึ่งก็จัดว่าคมกริบเดี๋ยวเรามาทดลองประสิทธิภาพกัน นี่ผมพยายามจะแกะพลาสติกซีลทั้งหมดออกก่อนนะครับ นี่หน้าโลโก้ยังมีเลย นี่แกะออกปั๊บนะจะได้เห็นโลโก้ HP เงาเลยทีเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวเราแกะทั้งหมดนี้แล้วเราก็เริ่มใช้กันเลยดีกว่าอ่ะมาประมาณนี้ฮะน่าจะครบถ้วนแล้ววู้เด็ดขาดครับ สวยงาม โอ้มีข้างหน้าอีกฟึบฟับสุดยอด นี่ฮะวู้สวยงาม โอ้กลิ่นไอที HP สร้างสิ่งนี้มาเป็น MFP คือ Multi Function Printer ชื่อก็บอกอยู่แล้วทำงานได้หลากหลายนะครับ ฉะนั้นเริ่มจากความสามารถแรกคือความเป็นปรินเตอร์ของตัวมันนี่ฮะ เปิดงี้ฟับนี่ tray ใส่กระดาษได้ 250 แผ่นนะครับ บวกกับอีก 10 แผ่นด้านบนเนี่ยซึ่งเป็นกระดาษไซส์พิเศษตรงนี้นี่นะครับ ก็ใส่ซองจดหมาย เวลาจะปริ้นอะไรนี่ก็มาใส่ช่องนี้ แล้วก็เวลาใส่นี่ดันเข้าไปฮะฟับนี่ แล้วก็ปิดอย่างนี้เลย มีช่องที่ส่องดูกระดาษได้ว่าข้างในเหลือกระดาษมากน้อยนะครับนี่ แล้วเวลาปริ้นงานออกมานะครับ กระดาษก็จะ feed ออกมาทางด้านนี้ เปิดการตกไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าคุณจะ Copy นี่นะครับถ่ายเอกสารเอาไว้ง่ายนะครับ คุณก็เอาเอกสารมาแล้วก็วางตรงนี้สูงสุด A4 แล้วก็การ Copy เป็นขาวดำตามสเปคปรินเตอร์นะครับ แต่การสแกนอันนี้ข้อดีคือสีตามต้นฉบับเลย เก็บเป็นไฟล์ อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ทีละแผ่นใช้ด้านหน้านี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะหลายแผ่นพร้อมๆกัน โดยอัตโนมัติเลย ก็พึ่ง ADF Automatic Document Feeder โอ้โห นี่จัดไปใส่เข้าไปนะครับ เวลาใส่นี่คุณผู้ชม หลายคนงงนะ เอ๊ะ จะ feed ด้านหน้า พลิกขึ้นลงดูง่ายๆ อันไหนคุณอ่านได้นั่นแหละคือด้านนั้นนะครับ คุณเอาด้านที่คุณอ่านได้ ใส่เข้าไป ถาด feed อัตโนมัตินี้นะครับ ก็จะทำการ feed 35 แผ่นไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเสร็จนะครับ ก็จะไหลออกมาทางด้านล่างนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย 35 แผ่นบนนี้ ส่วนด้านหน้านี้นะแฟกซ์สิจ้าตีตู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 ปีดปีดเป็ดเป็ดโอ้โหอย่าคิดว่าจะไม่มีคนใช้นะ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตแฟกซ์งาหลายคนก็ยังอยากที่จะส่งแฟกซ์แบบทั่วโลกฟรีอยู่ ก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เลยจ้า พลิกด้านหลังมาดูพอร์ตกันหน่อยนะครับ น้องนาตาลีก็มาพอร์ตแลนเสียบพอร์ตแลนเข้าไปได้ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนเลยไม่มี Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นเป็นรุ่นที่เสียบต่อเข้า network ด้วยสายแลนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ความเก๋ HP ออกแบบให้คุณสั่งงานแบบ Wi-Fi Direct ก็ได้ฮะสั่งจากสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ต้องใช้สายเหรอ แล้วมันไม่มี Wi-Fi ทำได้ไง เกิดจากการที่สายแลนนี้ต่อเข้ากับเราเตอร์ Wi-Fi ที่ลิงก์กับอุปกรณ์อื่น ๆ นะครับ และคุณก็สั่งผ่านอากาศมาได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการ Wi-Fi แท้ ๆสำหรับการทำงานนอกสถานที่จะยกไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่อยากจะมีสายน้องนาตาลีเกี่ยวพัน คุณก็ใช้รุ่น M227 FDW นะครับ ต่างกันตรงนี้ ถ้า FDN รุ่นนี้ non Wi-Fi แต่ W ก็เป็น Wi-Fi ส่วนเหนือพอร์ตแลนนี้นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต USB ของตัวเครื่องนี่ครับ เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมจะเสียบให้ครบทุกพอร์ตเลยนะ จะได้ดูว่าหน้าตามันจะรุงรังไหมนะ แล้วก็พอร์ตด้านล่าง อันนี้เป็นพอร์ตสายโทรศัพท์นะครับ สัญญาณโทรศัพท์เข้า อันนี้ก็ให้สายเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเสียบดูฟับนี่ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งด้านล่างนี้ปิดไว้ อันนี้เป็นโทรศัพท์สายโทรออก คุณผู้ชมครับ อันนี้ถือว่างานเนี้ยบนะ HP เนี่ยเห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยต่อเครื่องแฟกซ์ออกมาเป็นโทรศัพท์เอาไว้โทรอีกที ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำยางปิดไว้ครับ คุณจะปิดไว้อย่างดังเดิมก็ได้นะครับ เพื่อที่คุณจะรักษาสภาพความสวยงามไว้นี่ ส่วนอันนี้เป็นพอร์ตเสียบสายไฟ AC นะครับ เสียบเลยให้เครื่องรับไฟครั้งแรก เริ่มทำงานวุบนี่ แล้วก็ปิดท้าย หากกระดาษติดมีปัญหาก็มาเปิดหลังเครื่องแบบนี้เลย นี่หลายคนอยากรู้ว่าพิมพ์แล้วมันออกมาตรงไหน นี่ออกตรงนี้นะครับ นี่มีถาดตรงนี้ออกมา โอ้โหนี่แล้วก็ความเร็วในการพิมพ์นะครับ นี่ 3 4 30 แผ่นต่อนาทีนะ นี่ดูผลงานหน่อย โอ้โห คมกริบเลยคุณผู้ชม คมมากๆ ต้องบอกว่าแทบจะเทียบเท่าต้นฉบับเลยนะครับ เพราะว่าต้นฉบับเนี่ยเป็นสคริปต์เหมือนกัน แล้วก็ผมเขียน นี่ผมหน้าไปแบบนี้ลองดูว่ามันชัดจริงๆ มันชัดแบบคมกริบเลยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูตัวหมึกด้วยนี่นะครับ ตัวหมึกนี่เราเปิดอย่างนี้ นี่ต้องมาดูที่ตลับผงหมึกนี้นะครับ ตอนนี้ HP ใช้เทคโนโลยี Jet Intelligent เทคโนโลยีนี้ทำให้พิมพ์ได้เร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดขึ้นอีก 33% นะครับ ถือว่าดี ทีนี้ราคาของตลับหมึก คุณผู้ชม ตลับหมึกที่ให้มานี้คือตลับรุ่น 30A จะพิมพ์ได้ 1,600 แผ่นนะครับ ในราคา 2,400 บาทถ้วนๆเลย ฉะนั้นหารแล้วก็เท่ากับแผ่นละบาท 50 ตังค์ แต่คุณสามารถประหยัดได้มากขึ้นกับตลับผงหมึกในรุ่น 30X ซึ่งอันนี้จะมาใหญ่ขึ้นหน่อยก็คือ 3,500 แผ่นในราคา 3,650 บาท ฉะนั้นก็เท่ากับแผ่นละประมาณ 1 บาท แต่ทั้งนี้ครับด้วยระบบการพิมพ์แบบ laser printer นี้นะครับ ต้องอาศัยระบบ drum ด้วยนี่ฮะยังคงมี drum มาอีก 1 ชิ้น drum นี้ 1 drum ในรุ่น 32A จะพิมพ์ได้ทั้งหมด 23,000 แผ่นอู้เยอะเหมือนกัน ซึ่งราคาอยู่ที่ 3,290 บาทนะครับ ฉะนั้นเฉลี่ยแล้วก็คือ cost ที่เพิ่มขึ้นบวกไปอีกแผ่นละ 14 สตางค์ครับ ทั้งนี้ถ้าคุณต้องการประหยัดมากขึ้นไปอีก คุณต้องรักโลกด้วย HP เป็นองค์กรระดับโลกนะครับ ฉะนั้นมีโครงการสร้างสรรค์มาก ๆ ชื่อว่า HP Planet Partner Rewards คือเป็นการสะสมคะแนนพิเศษให้กับทุกท่านเลยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ HP แล้วส่งตลับผงหมึกประเภทโทนเนอร์เนี่ย 10 ตลับขึ้นไป หรือตลับน้ำหมึกประเภท inkjet เนี่ย 20 ตลับขึ้นไป ก็จะมารับกลับไป เข้ามาถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเลย เขาจะเอาไปรีไซเคิลอย่างถูกต้องตามระบบเพื่อไม่ให้เหลือค้างมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่ส่งตลับคืนนะครับ ก็จะมี reward เป็นคะแนนเพื่อจะไปแลกของรางวัลต่างๆ ได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับได้รับตราสัญลักษณ์ที่คุ้นตากันดี นั่นก็คือ Energy Star เรื่องการประหยัดพลังงาน และเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมก็ได้ Blue Angel จากเยอรมนีนะครับ เพื่อจะการันตีว่าตลอดการใช้งานของเครื่อง laser printer ตัวนี้จะมีมลพิษหรือการปล่อยออกมาที่ต่ำมากๆครับ นี่คลิปนี่และตามธรรมเนียมของแบไต๋นะครับ เราไม่ได้ร่ายสเปคกันอย่างเดียวคุณผู้ชม เราจะทำวิธีการใช้งานให้ดูด้วย ลุย เริ่มการใช้งานกันด้วย iPhone ก่อนเลย ถามว่าสั่งพิมพ์ได้ไหม TikTok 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 Apple นะ Apple จะเข้ากับ HP ไหม พิมพ์ได้สิครับ เพราะว่ารองรับ AirPrint เทคโนโลยีการพิมพ์ไร้สายจาก Apple ส่วน Android ล่ะครับ TikTok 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 ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ารองรับ Google Cloud Print แม่ HP นี่ดีกับทั้งสองค่ายเลยทีเดียว ทั้งสองสามารถสั่งพิมพ์จากเว็บเบราว์เซอร์หรือแอปต่างๆ ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นการพิมพ์ผ่านแอป HP Smart ก็ง่ายดี เพราะหน้าตาดูสวยงามมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ แบไต๋เคยรีวิวไปแล้ว สามารถจะสั่งทั้งพิมพ์ สั่งสแกน รวมถึงยังมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่เหมาะกับการทำงานได้เลย ส่วนการพิมพ์ผ่าน PC อันนี้ย่อมได้อยู่แล้ว และก็ยังพิมพ์สลับหน้าหลังให้เองแบบอัตโนมัติได้ด้วย คือคุณไม่ต้องมาจับสลับหน้าเองแบบปิ้งขนมปัง สะดวกมากๆเลยครับ อย่างสคริปต์ที่ผมถือใช้มีหน้าหลังแบบนี้ก็ออกมาจากเครื่องนี้แหละครับ ดูจากตัวอักษรที่ออกมาสิครับ ถือว่าคมชัดมากๆ อ่านง่าย แถมยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ขององค์กรคุณให้ดูดี ดูเป็นมืออาชีพ เวลาที่เอกสารของคุณถูกเผยแพร่ออกไปครับสำหรับการสแกนคุณเลือกสแกนได้ 2 แบบด้วยกัน 1 คือสแกนผ่านด้านบนที่เรียกว่า ADF Automatic Document Feeder หรือ 2 เปิดเครื่องเพื่อสแกนแบบปกติ ความเร็วจะต่างกัน คุณภาพก็ต่างกันด้วยนะครับ โดยการสแกนผ่าน ADF จะเร็วมาก ๆ แต่คุณภาพจะชัดสุดที่ 300 dpi น้อยกว่าการสแกนแบบปกติทั่วไป ที่คุณจะได้คุณภาพชัดสุดอยู่ที่ 1,200 dpi ซึ่งแน่นอนต้องใช้เวลาสแกนที่มากกว่า ส่วนใครจะเลือกใช้แบบไหนก็มองความเหมาะสมในแต่ละครั้งที่ใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องของการส่งแฟกซ์แบบกดเบอร์โทร ตูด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 นะมีแป้นเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเราอาจจะไม่ส่งแฟกซ์กันแล้วมั้ง เพราะว่าใครๆก็สแกนเอกสารแล้วก็ส่งเมลกันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าหน่วยงานราชการบางแห่งยังคงอุ่นใจมากกว่าถ้าเป็นแฟกซ์ <laughs> ฉะนั้นรุ่นนี้ยังคงมีแฟกซ์อยู่ ก็แปลว่าคุณซื้อรุ่นนี้แล้วคุณรับงานราชการได้ด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องการรับประกันคุณภาพกันบ้าง HP ชื่อเสียงดีนะครับ ฉะนั้น HP กล้าการันตี LaserJet Pro MFP M227 FDN ตัวนี้ไว้ที่ 3 ปีครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โดยเงื่อนไขคือคุณจะต้องส่งศูนย์ หรือตัวแทนจำหน่ายด้วยตัวเองเพื่อให้เขาจัดการการซ่อมหรือแก้ไขให้ครับ ทีนี้มาถึงจุดสังเกตนะครับ ที่กองบรรณาธิการแบไต๋มีต่อผลิตภัณฑ์ HP LaserJet Pro MFP M227 FDN ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่ชื่อยาวนะครับ ไม่ติตรงนั้น แต่จะติในเรื่องเดียวก็คือเรื่องของหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นหน้าจอดิจิทัลสีเดียวแสดงผล 2 บรรทัดนะซึ่งมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆ ในระบบก็แล้วแต่เลือก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องด้วยมันไม่ใช่หน้าจอกราฟิกขนาดใหญ่โต ฉะนั้นเนี่ยการเลือกเมนูเนี่ยจะมีการเลือกซ้ายกับขวาแล้วก็กดโอเค ฉะนั้นคุณต้องเลือกไปทีละเมนูไล่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ข้อสังเกตคืออาจใช้เวลาบ้างในการที่จะเข้าสู่เมนูต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ระบบ proprietary แบบนี้ที่เป็นชิ้นเดียวก็คล้ายๆเครื่องคิดเลขแหละครับ คือเวลาคุณกดมันจะติดนิ้วทันที มันจะไม่มีหน่วง ไม่มีอืด ไม่มียืด ไม่มีช้า เหมือนระบบปฏิบัติการ OS บางตัว ซึ่งเราต้องยอมรับว่าถ้าเป็นปรินเตอร์แล้วใส่หน้าจออลังการแบบนั้นมา หลายๆ ครั้งมันหน่วง เนื่องจากตัวนี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ จึงคิดว่าสมตัวแล้วที่ HP สามารถจะใช้หน้าจอใน cost ที่ต่ำทำให้เราได้ราคาที่ดีด้วยครับ รีวิวที่ดีต้องมี HP วางราคาของ HP LaserJet Pro MFP M227 FDN ตัวนี้ไว้ที่ราคา 9,100 บาทครับ โอ้โห 9,200 มีทอน ถูกมาก ถ้าเทียบกับผลงานที่ได้ออกมานี่ เทียบเท่า laser printer รุ่นใหญ่ได้เลยนะครับ ราคานี้เป็นราคาออนไลน์นะครับ คุณไปจัดหาได้ที่ Shopee และ Lazada ทั้งแอปและเว็บไซต์ของเขา โอ้โห โปรโมชั่นพิเศษ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการราคาดีกว่านี้อีกนะครับ HP ก็มีทางเลือกเป็นผลิตภัณฑ์อีกลายหนึ่ง เขาเรียกว่า HP Smart Tank Inkjet อันนี้คือปรินเตอร์น้ำหมึกนะครับ ที่ราคาเริ่มต้น 3,000 บาท พิมพ์ได้ตั้งแต่เริ่มเปิดกล่องออกมาเลยเนี่ยเพราะมีหมึกมาให้ด้วยเนี่ย 8,000 แผ่น โอ้โห แถมหมึกเนี่ยเวลาจะซื้อมาเติมเนี่ยขวดละ 250 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ประหยัดสุดๆไปเลย ส่วน HP LaserJet Pro MFP M227fdn ตัวนี้ก็เหมาะกับทุกคนที่ต้องการงานพิมพ์คุณภาพสูงนะครับ ในราคาที่วันนี้บอกเลยว่าจับต้องได้เรียบร้อยแล้ว ออกมางานนี่เนียบมากๆนะครับ เป็นการพิมพ์โหมดขาวดำที่ทำให้งานเอกสารเนี่ยดู grand ดูดีพรีเมียมมาว่าง่ายๆแล้วก็พิมพ์เร็ว สแกนเร็วทำงานทุกอย่างได้สุดยอดแม่นยำจริงๆ โอ้ย มันคมบาดมือ ไม่น่าเล่น แต่ราคาบาดใจนะ
หนักกว่าเดิมอีก